กลับแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะแวะซื้ออาหารด้านหน้านะคะ แล้วก็จะกลับบ้านเลย ก็จะเป็นอาหารนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบขายของเนาะ มีของขายด้วย
ไส้ถั่วกะทิเผือกข้าวเหนียวปิ้งกะทิสดครับ
อืม อันนี้
ไส้เผือกไส้กล้วยไส้ถั่วเหลือง
อ๋อ อันละสิบบาทเหรอคะ
ชิ้นละสิบบาทหกชิ้นห้าสิบ กะทิสดครับอันนี้ไส้กล้วย
ไส้กล้วย
ไส้เผือก อันนี้ถั่วเหลือง
หกชิ้นห้าสิบ เอาหกชิ้น
ไส้ถั่วเหลืองไส้กล้วยไส้เผือก
เอาเอาหกชิ้นอ่ะ เอาอย่างละสอง
อย่างละสอง
ใช่
อันนี้ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองมีกล้วยมีเผือก ใช่ ไส้เผือกไม่กัดอันเดียวนะครับไส้กล้วยสองอันไส้ถั่วเหลืองสองอัน อันละเอาอย่างสีเหลือง
เอาถั่วเหลืองสอง
ถั่วเหลืองสอง
เอาอย่างละสอง
อย่างละสองครับ
อ๋อซื้อมาแล้ว หนูสิซื้อเครื่อง
เป็นร้อยหนึ่งพอดี
มัวแต่แท่งหวยมันนะ
ได้เวลากลับบ้านค่ะทุกคน เราก็ได้เป็น อ่า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ เจ้านี้เนาะ ได้ข้าวเหนียวปิ้งนะคะ แล้วก็เออกลับบ้านได้จ้ะทุกคน